หากคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณต้องหยุดเลยค่ะ คือหยุดนำตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณไม่เคยรู้เลยค่ะว่า คนอื่นที่เขาสำเร็จเร็วกว่าคุณ เขานั้นทำมาก่อนคุณมากเท่าไหร่ หรือเขามีพื้นฐานอะไรบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนำตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยคือคุณจะรู้สึกท้อ คุณจะหาเหตุการณ์ข้ออ้างต่างๆมากมายอ่ะมาสร้างความบั่นทอนให้กับตัวคุณเอง สุดท้ายค่ะ คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะไม่คู่ควรกับเป้าหมาย คุณคงทำไม่ได้หรอก ซึ่งหากคุณต้องการจะสร้างเป้าหมายผลลัพธ์ของคุณค่ะ ให้สำเร็จอย่างรวดเร็วนั้น สิ่งที่คุณเปรียบเทียบ คุณต้องเปรียบเทียบตัวคุณเองค่ะ กับตัวคุณเองในเมื่อวานนี้ วันนี้คุณต้องพัฒนาอะไร คุณต้องทำอะไรเพิ่มขึ้น คุณต้องต่อยอดอะไร เพื่อทำให้ตัวคุณในวันนี้ยอดเยี่ยมกว่าเมื่อวานนี้ แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ณ วันนี้ในสิ่งที่คุณทำ มีอะไรบ้างที่มันยังขาดตกบกพร่องอยู่ คุณต้องแต่งเติมอะไร คุณต้องเรียนรู้อะไร คุณต้องพัฒนาอะไร เพื่อที่วันพรุ่งนี้ คุณจะได้ทำให้ พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ค่ะ นี่ละค่ะ สิ่งที่จะสามารถทำให้คุณน่ะสร้างพลังใจ เห็นคุณค่าของตัวคุณเอง เชื่อมั่นในตัวคุณเองที่เพิ่มมากขึ้น แล้วนั่นแหละค่ะ จะเป็นจุดที่สร้างทำให้คุณเนี่ยเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ ได้อย่างที่คุณรู้สึก ภาคภูมิใจในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ศรัทธาในตัวคุณเอง ได้เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน จนคุณมีความมั่นใจเชื่อมั่น และเชื่ออย่างแน่ชัดว่า ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจริงกับคุณอย่างแน่นอน จงหยุดเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่นสักทีนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบตัวคุณเองค่ะ เพื่อพัฒนาตัวคุณเองให้ดีขึ้นจากวันก่อนหรือเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ